วันสำคัญของพระพุทธเจ้า วันสำคัญของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เสด็จลงสู่พระครรภ์จนถึงวันปรินิพพาน พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสด็จลงสู่พระครรภ์พระนางสิริมหามายา ณ วันพฤหัสบดี วันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ กลางเดือนแปดปีระกา ณ กรุงกบิลพัส สอง ประสูติวันศุกร์วันเพ็ญเดือนวิสาขะ กลางเดือนหกปีจอ ภายใต้ร่มไม้สาละ ณ สวนลุมพินี สาม เสวยราชสมบัติปีฉลูไม่มีวันเดือนกล่าวไว้ ณ กรุงกบิลพัส สี่ เสด็จออกบรรพชาปีเถาะวันเดือนไม่มีกล่าวไว้ แต่ถ้ากล่าวตามพุทธประวัติฝ่ายมหายานในทิเบตว่าเป็นวันประสูติของพระราหุล ซึ่งในวันนั้นเป็นวันจันทรุปราคา ห้า วันตรัสรู้ตรงกับวันพุธเพ็ญวิสาขะปีระกา ณ ร่มไม้พระศรีมหาโพธิ์ในป่าสาละใกล้แม่น้ำเนรัญชรา หก วันที่ทรงแสดงพระปฐมเทศนากลางเดือนแปดปีระกา ณ บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี เจ็ด เสด็จเข้าสู่ปรินิพพานวันอังคารวันเพ็ญเดือนวิสาขะปีมะเสง ณ อุทยานป่าสาละเมืองกุสินารา วัสวดีวสัตวัตตี เป็นชื่อมารที่ยกพลมาผจญกับพระพุทธเจ้า ณ โพธิบัลลังก์ ในภาษาบาลีเขียนวัสวัตตี เข้าใจกันว่าจะมาจากชื่อมารที่อยู่ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ซึ่งเป็นเทพบดีเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นนี้ แล้วมาเรียกย่อเฉพาะคำหลังว่าวัสวัตตีและวัสวัตดี ส่วนช้างพาหนะนั้นในภาษาไทยเขียนต่างกันเป็นสองแบบคือคีรีเมขละและคีรีเมข ในคัมภีร์อภิฐานปทีปิกาอธิบายว่าช้างตัวเดียวแต่ตั้งชื่อเป็นสองชื่อรวมกันว่าคีรีเพราะมีร่างกายใหญ่โตเหมือนภูเขาและชื่อเมขละด้วย อำนาจที่มายึดถือเป็นช้างของตน ในตำนานไม่กล่าวถึงลักษณะพิเศษอย่างอื่นแจ้งแต่ว่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ โยชน์บ้าง สองร้อยห้าสิบ โยชน์บ้าง ซึ่งก็ไม่แน่นอน พระยาวัสวัตตีมารโกรธที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมแพ้จึงรวมมารอันมีประมาณจำนวนไม่ได้แปลงเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆ แล้วตนเองก็ขึ้นสถิตเหนือคอช้างคีรีเมขละ แล้วเนรมิตร่างตนเองให้มีแขนทั้งซ้ายและขวาข้างละหนึ่งพันมีอาวุธครบมือ ขณะที่กองทัพมารเคลื่อนเข้าสู่โพธิมณฑลนั้นได้บังเกิดอุกาบาตตกลงมาโดยรอบเทวดาที่มาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าต่างพากันเหาะหนีไปหมดเหลือแต่พระสิทธัตถะประทับอยู่เหนือรัตนบัลลังก์เพียงลำพัง พระยามารเห็นปลอดผู้พิทักษ์รักษาก็ร้องสั่งให้หมู่มารบุกเข้าโจมตี แต่บรรดาอาวุธทั้งหลายที่พุ่งสาดเข้าใส่พอถึงพระกายก็กลับเป็นทิพยมาลาเลื่อนลงบูชาทั้งสิ้น พระยามารเห็นเป็นเหตุการณ์แปลเปลี่ยนไปเช่นนั้นก็ใส่ช้างเข้าไปใกล้แล้วร้องสั่งให้พระสิทธัตถะเสด็จออกจากรัตนบัลลังก์แต่พระองค์ก็มิได้กระทำตามคงปล่อยให้พระยามารพูดพร่ำอยู่ฝ่ายเดียว ครั้นแล้วก็ทรงชี้พระดัชนีเบื้องขวาลงเฉพาะพื้นพระสุธาแล้วตรัสว่าดูก่อนว่านิดาพระสุธาดลตั้งแต่อาตมาบำเพ็ญพระสมดึงบารมีมาตราบเท่าถึงเป็นพระเวสสันดรราชได้เสียสละบุตรทานบริจาคและสัตตสดกมหาทานสมณพราหมณาจารย์ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งกระทำเป็นสักขีพยานในที่นี้ก็มิได้มีแต่พระสุธาทนารีนี้แลรู้เห็นเป็นพยานอันใหญ่ยิ่งเป็นไฉนท่านจึงนิ่งมิได้เป็นพยานอาตมาในการบัดนี้สิ้นพระดำรัสนางพระธรณีก็ผุดขึ้นจากพื้นปฐพียืนอยู่เฉพาะพระพักตร์แล้วทูลว่าข้าพระบาททราบซึ่งสมภารบารมีที่พระองค์สั่งสมอบรมบำเพ็ญมาแต่น้ำทักษิโนทกตกลงชุ่มอยู่ในเกศาข้าพระองค์นี้ก็มีมากกว่ามากประมาณมิได้ข้าพระองค์จะบิดกระแสใสสิทโธทกให้ตกไหลหลั่งลงจงเห็นประจักษ์แก่นายนาในครานี้และนี่คือที่มาของแม่พระธรณีบีบมวยผมนะคะเมื่อนางพระธรณีกล่าวสิ้นคำก็บิดน้ำในมวยผมของนางไหลเป็นท่อทานนองท่วมพระสุธาเป็นมหาสมุทรบรรดาเสนามารและช้างคีรีเมขลาก็ลอยละล่องออกท้องทะเลไปพระยามารเห็นเช่นนั้นก็คลั่นคล้ามเป็นอันมากในพุทธประวัติกล่าวว่าพอสายันเวลาพระสุริยายังมิทันอาสดงคตองค์พระมหาสัตว์ขจัดเสียซึ่งหมู่มารให้ปราชัยพินาศไปค่ะวาสภคติยาเป็นพระราชบุตรีของพระเจ้ามหานามที่เกิดกับนางทาสีเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลอยากมีความสัมพันธ์กับตระกูลศากยะจึงขอพระธิดาของกษัตริย์คนใดคนหนึ่งไปเป็นอัครมเหสีพระเจ้ามหานามจึงส่งนางวาสภคติยาไปให้พระเจ้าปเสนทิโกศลได้พระราชโอรสสมปรารถนามีชื่อตามพุทธประวัติว่าวิทูทพะและพระราชโอรสองค์นี้เองที่ทำให้ศากยวงศ์ต้องแตกกระจัดกระจายและเมืองกบิลพัสก็สิ้นสุดลงในสมัยพระเจ้ามหานามนั่นเองในหนังสือพุทธศาสนาประวัติระหว่าง สองพันห้าร้อย ปีที่ล่วงแล้วได้ออกชื่อนางวาสภคติยาอีกอย่างหนึ่งว่านางวาสุลทันตาซึ่งในตอนที่วิทูทพะยกทัพมานะคะก็สามารถที่จะไปติดตามฟังได้นะคะใน อี พี ตอนที่เป็นเรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะคะวิทูทพะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศลประสูติจากนางวาสภคติยาเมื่อจะตั้งชื่อได้ให้อำมาตย์ถือพระราชสารไปขอชื่อจากพระอัยกาท้าวมหานามประทานชื่อว่าวัลลภาตามภาษาบาลีแปลว่าโปรดปรานแต่อำมาตย์หูตึงได้ยินเป็นว่าวิอุโภ เรื่องนี้ต่างกับธรรมบทที่ว่าได้ยินเป็นวิทูทพะจึงใช้ตามนี้เมื่อวิทูทพะมีอายุได้เจ็ดขวบเห็นเพื่อนๆได้รับตุ๊กตาจากตายายส่วนตนไม่มีใครส่งให้ถามมารดาก็ตอบไปเบี่ยงไปเพราะไม่อยากให้รู้ว่าเป็นลูกนางทาสีครั้นวิทูทพะอายุได้สิบหกปีก็ขอไปเฝ้าพระอัยการที่เมืองกบิลพัสในวันที่ลากลับนั่นเองความลับก็แตกด้วยทหารคนหนึ่งลืมอาวุธไว้ที่โรงรับแขกจึงกลับมาเอาก็ได้ยินพวกนางทาสีพูดบ่นว่ากระดานแผ่นนี้บุตรนางวาสภัคขติยาลูกนางทาสีนั่งทำให้ต้องมาขัดล้างทหารคนนั้นก็ถามนางทาสีถึงเรื่องที่บ่นแล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนทหารฟังจนเรื่องไปเข้าหูวิทูทพะไม่อาจระงับความโกรธไว้ได้ก็กล่าวว่าจะต้องไปล้างแค้นเอาเลือดของศากยราชมาล้างกระดานที่เรานั่งให้จงได้กล่าวโดยสรุปค่ะวิทูทพะได้เป็นกษัตริย์แล้วก็ได้ยกกองทัพจะไปตีกรุงกบิลพัสหลายครั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงรู้ด้วยญาณเสด็จมาประทับอยู่ใกล้กรุงกบิลพัสวิทูทพะเลยเห็นก็เกรงบารมีไม่กล้าบุกเข้าโจมตีกรุงกบิลพัสจนพระพุทธเจ้าได้ตระหนักถึงบุรพกรรมของเจ้าศากยะคือในอดีตชาติพวกศากยวงศ์เคยโปรยยาพิษลงในแม่น้ำทำให้สัตว์ตายมากวิบากกรรมนั้นจึงติดตามมาไม่อาจหยุดยั้งได้พระศาสดาจึงไม่เสด็จไปขัดขวางแต่อย่างใดวิทูทพะก็บุกเข้าไล่ฆ่าฟันพวกศากยะกระจัดกระจายไปพระเจ้ามหานามก็ถูกจับเอาไปแล้วกระโดดน้ำจมหายไปในว่ามีนาคมารับไปอยู่ในบาดาลนะคะส่วนวิทูทพะนั้นระหว่างทางก็ได้พักผ่อนอยู่ที่หาดทรายก็ได้ถูกน้ำป่าไหลบ่าพัดออกทะเลไปนะคะซึ่งถ้าให้เล่าเรื่องรายละเอียดนะคะก็จะอยู่ที่ตอนปเสนทิโกศลนะคะเวรัญชลาพราหมณ์ค่ะเหตุที่พวกพราหมณ์ทูลถามพระพุทธเจ้าเรื่องพระพุทธเจ้าไม่อภิวาทไม่ลุกขึ้นต้อนรับพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นเป็นเพราะครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับเวรัญชลาพราหมณ์ที่โคนต้นสะเดาที่เมืองเวรัญชลาว่าพราหมณ์ในโลกนี้กับทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์เราไม่มองเห็นใครที่เราพึงอภิวาทพึงลุกขึ้นยืนรับพึงรับด้วยตั้งอาสนะให้เพราะว่าตถาคตอภิวาทลุกรับตั้งอาสนะให้ผู้ใดศีรษะของผู้นั้นจะพึงแตกกระจายออกพระพุทธดำรัสข้างต้นนั้นท่านพุทธทาสภิกขุมีความเห็นว่าเป็นโวหารพูดเช่นเมื่อครูบาอาจารย์ของเรามาไหว้เราเรารู้สึกเป็นทุกข์ร้อนหรือว่าตรงตามอักษรแล้วแต่จะสันนิษฐานเวรัญชลาพราหมณ์เป็นผู้ครองเมืองเวรัญชลามีเรื่องว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปได้เสด็จไปบิณฑบาตและฉันอาหารที่นิเวศของเวรัญชลาพราหมณ์ครั้นเสร็จภัตกิจแล้วเวรัญชลาพราหมณ์ได้น้อมผ้าคู่ถวายพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์องค์ละหนึ่งสำรับ พระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับเวสสันดรชาดกพระพุทธเจ้าตรัสแสดงแก่พระประยูรญาติเมื่อเสด็จกรุงกบิลพัสเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้เวสาลีเมืองเวสาลีหรือไพศาลีแปลว่ากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเมืองหลวงของแคว้นวัชชีครั้งหนึ่งได้เกิดภัยสามประการขึ้นในเมืองเวสาลีภัยสามประการได้แก่ข้าวยากหมากแพงหนึ่งมีพูดผีปีศาจเบียดเบียนหนึ่งเกิดอายิวาตกโลกหนึ่งกษัตริย์ลิชวีและประชาชนจึงมีมติให้มหาลีซึ่งก็เป็นเจ้าลิชวีองค์หนึ่งค่ะไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าก็ทรงพระกรุณาเสด็จมาโปรดขจัดภัยเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาเหยียบพื้นธรณีเมืองเวสาลีก้าวแรกได้ทรงยืนทอดพระเนตรจับท้องฟ้าทรงระลึกถึงพระบารมีที่บำเพ็ญมาแต่อดีตชาติทันใดนั้นก็บังเกิดมหาเมฆปกคลุมเมืองเวสาลีแล้วฝนหาใหญ่ก็ตกลงมาน้ำป่าไหลท่วมพัดพาซากศพมนุษย์และสัตว์ออกไปสู่ทะเลจนหมดสิ้นต่อจากนั้นค่ะได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธอจงเรียนรัตนสูตรนี้ไว้แล้วเดินเจริญรัตนสูตรภายในกำแพงเมืองเวสาลีเพื่อให้ประชาชนมีความสุขสวัสดีเถิดพูดถึงเรื่องของรัตนสูตรนี้นะคะในช่วงที่เป็นโควิดนะคะก็มีการให้สวดรัตนสูตรนี้กันด้วยนะคะถ้าหากว่าใครจำได้นะคะเวลุวคามค่ะเวลุวคามหรือเพลุวคามเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในเมืองไผ่สาลีตามเรื่องว่าในพรรษาที่ สี่สิบห้า ก่อนปรินิพพานได้เสด็จไปยังหมู่บ้านแห่งนี้และได้ตรัสแก่ภิกษุที่ตามเสด็จทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมาเถิดท่านทั้งหลายจงจำพรรษาณเมืองไผ่สาลีตามมิตรสหายของแต่ละคนเถิดส่วนเราผู้ตถาคตจะจำพรรษาอธิษฐานการฝนอยู่ณบ้านเวลุวคามตำบลนี้ปรากฏว่าได้ประทับอยู่นานถึงสิบเดือนเวฬุวันกลันทกนิวาสเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จกรุงราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเวฬุวนารามคือป่าไผ่ให้เป็นที่ประทับพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ในพระปฐมสมโพธิกถาไม่ได้อธิบายความเป็นมาของป่าไผ่แต่ในที่แห่งอื่นว่าเป็นป่าไผ่ของพระเจ้าพิมพิสารอยู่นอกเมืองราชคฤห์มีอาณาเขตกว้างขวางมากพระเจ้าพิมพิสารได้แบ่งป่าไผ่ส่วนหนึ่งให้นักบวชปริพาชกอยู่มีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าเวรุวันโมริยนิวาสหมายความว่าเป็นป่าไผ่ที่พระราชทานให้เป็นที่อยู่กินของนกยูงซึ่งในภาษาบาลีนิวาสแปลว่าหญ้าเลี้ยงสัตว์หรือว่าเหยื่อเข้าใจว่าคงมีนกยูงในบริเวณนั้นมากนะคะส่วนป่าไผ่อีกแห่งหนึ่งที่ถวายพระพุทธเจ้าเรียกว่าเวรุวันกลันทกนิวาสเป็นป่าไผ่ที่หากินของกระแต คำว่ากลันทกหมายถึงกระรอกหรือว่ากระแตนะคะ ในพุทธประวัติของไทยไม่กล่าวถึงเรื่องนี้ แต่ในหนังสือพุทธประวัติฝ่ายมหายานในทิเบตเรียกป่าไผ่แห่งนี้ว่าเวรุวันกลันตกนิวาส ความหมายเปลี่ยนไปคือหมายถึงที่อยู่แห่งนกกลันตกซึ่งมีตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งพระเจ้าพิมพิสารยังไม่ได้เสวยราชนั้น ทรงพอพระทัยสวนของคฤหบดีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์ได้เคยตรัสขอกับเจ้าของแต่เขาไม่ให้จึงตั้งพระทัยว่าเมื่อได้เป็นกษัตริย์แล้วจะริบเอาให้ได้ และพระองค์ก็ทรงทำตามพระดำรินั้นจริงๆ เจ้าของสวนมีความแค้นมากเมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นงูพิษอยู่ในสวนนั้น หาโอกาสที่จะทำร้ายพระเจ้าพิมพิสารในวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเสด็จประพาสสวนแล้วก็บรรทมหลับไปมีนางสนมเพียงคนเดียวที่ปลนนิบัติอยู่ใกล้ๆแต่ก็เผลอหลับไปด้วยขณะนั้นงูพิษก็เลื้อยเข้ามาหมายจะทำร้ายพระเจ้าพิมพิสารเผอิญมีนกกระลันตกฝูงหนึ่งบินมาเห็นงูก็ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังทำให้นางสนมเนี่ยตกใจตื่นขึ้นและเห็นงูทำท่าจะฉกจึงฆ่างูเสียก่อนครั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบเรื่องปรารถนาจะตอบแทนความดีของนกจึงโปรดให้ปลูกต้นไผ่ซึ่งนกเหล่านั้นชอบมาอาศัยในสวนนั้นด้วยเหตุนี้สวนไผ่นั้นจึงได้ชื่อว่าเวฬุวันกลันตกนิวาสแปลเอาความว่าป่าไผ่อันเป็นที่อยู่ของนกกลันตกเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่เล่าสืบกันมานะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอื่นมายืนยันนะคะเวฬุวันอุทยานเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หนึ่งพันรูปพระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูลอาราธนาให้เสด็จไปเสวยอาหารในพระราชวังเมื่อเสร็จการเสวยแล้วพระเจ้าพิมพิสารทรงรำพึงว่าพระพุทธเจ้าควรประทับณที่ใดซึ่งไม่ไกลนักและไม่ใกล้นักคนไปมาได้สะดวกกลางวันไม่เป็นที่พลุกพล่านกลางคืนก็เงียบสงบก็ทรงนึกถึงสวนเวฬุวันของพระองค์เป็นที่เหมาะที่สุดจึงทรงจับพระเต้าทองคำหลั่งน้ำลงที่พระหัตถ์ของพระพุทธองค์กราบทูลว่าข้าพระองค์ขอถวายพระเวฬุวันอุทยานแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ก็ทรงรับแล้วทรงแสดงธรรมให้ฟังเมื่อกลับถึงที่ประทับได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าเราอนุญาตการรับประเคนสวนแล้วมีเรื่องปลีกย่อยเรื่องหนึ่งซึ่งขอเล่ารวมไว้คือในการอุทิศถวายพระเวฬุวันอุทยานนั้นพระเจ้าพิมพิสารมิได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติมิตรเปรตชนทั้งหลายครั้นถึงเวลากลางคืนเปรตชนเหล่านั้นก็ได้พากันเข้าไปในวังแล้วร้องประกาศว่าเราทั้งหลายเป็นเปรตเสวยทุกขเวทนาอยู่ในยมโลกมิได้บริโภคอาหารมีความอดอยากอยู่เป็นนิจมีกายและจิตเดือดร้อนเป็นนิรันดร พระเจ้าพิมพิสารได้สดับเช่นนั้นจึงตรัสถามว่าท่านทั้งหลายมีความเดือดร้อนอย่างไรเปรตทั้งหลายก็สำแดงกายที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกให้เห็นพระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรแล้วตกใจครั้นรุ่งเช้าได้เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลเหตุที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบจึงมีพระพุทธดำรัสเมื่อทรงบำเพ็ญทานเมื่อวานนี้ไม่ได้อุทิศกุศลถึงเปรตทั้งปวงเปรตไม่ได้รับกุศลจึงมาร้องบอกพระเจ้าพิมพิสารได้ทูลถามว่าถ้าอย่างนั้นจะบำเพ็ญทานวันนี้อีกจะได้หรือไม่ถ้าได้ก็ขออาราธนาเสด็จไปรับภัตตาหารในเช้าวันนี้เพื่อจะได้อุทิศบุญกุศลแก่เปรตที่มาร้องขอส่วนบุญพวกนั้นสรุปว่าพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายอุทกธาราแด่พระพุทธองค์และทรงอุทิศผลทานให้แก่ญาติอีกครั้งหนึ่งพวกเปตชนก็มีความสุขชุ่มชื้นเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะว่าเป็นตำนานของการทำกระยาศาสตร์ถวายพระในการทำบุญศาสตร์เดือนสิบและเมื่อทำบุญแล้วก็ให้กรวดน้ำให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะบุญที่เราทำก็จะไปถึงญาติญาติของเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเรื่องนี้ก็ถ้าจะว่าไปก็บันทึกในพุทธประวัตินะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ